เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในช่วงยามแลงค่ำๆนะครับเนาะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆเนาะกินข้าวแลงไปนะครับเนาะ นะครับผมเอานอนเราไปนะครับพลังคนกันนอนแล้วเนาะนะครับเพราะว่ามันก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับในตอนนี้เนาะนะครับ มื้อนี้วันที่ 4เนาะนะครับมื้อนี้วันที่ 4นะครับเนาะ มื้ออื่นก็จะค่อยสิมีลาวเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะเอาติดตามกันได้ที่ช่องนาบุญคนเดิมนะครับเนาะนะครับ เอาในเฮคือเก่านะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่เลขมาครบ 2 ตัวบนเนาะ นะครับ มาครบ 2 ตัวบนใน ชุดนี้เป็นเลข 6 ตัวนะเลข 6 ตัวมีเลข 6 ตัว การประมวลผลนะครับมาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะใช้หลักแสน 4 ครั้ง นะครับแล้วก็หลักร้อย 1 ครั้ง 10 ครั้งที่ 1 3 ครั้ง 10 ครั้งที่ 2 2 ครั้ง ร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้งหน่วยครั้งที่ 3 2 ครั้งร้อยครั้งที่ 4 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก3บวก1ได้6ตัว ครับ ครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราสิมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้ นะครับก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับหน่วยงวดนี้จะได้เป็นตัวได้นะครับ นะครับเนาะ ในงวดที่ 1นี่นะครับเนาะก็จะเป็นหลักแสนคือเลข9ครับ9 4ครั้งนะครับ9 4 36ได้6นะได้6นะครับ แล้วก็หลักร้อยก็เลย3 9 5นะ3 9 5เนาะหลักร้อยคือเลข3ครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่ 1ก็เลขขาเนาะ5 3 15ก็ได้หา ครับ10ครั้งที่ 2นะครับก็คือเลข3 2เทียบเป็น6ครับ ร้อยครั้งที่ 3เลขหา2เทียบเป็น0หน่วยครั้งที่ 3เลข7 2เทียบเป็น4ครับแล้วก็ไปที่หลักร้อยครั้งที่ 4เลข3 2เทียบเป็น6มีสำเนียงนะครับ บวกกันมาเลยเนาะ6บวก3เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก6ก็เป็น0 0บวก1นะครับก็จะได้1บวก1ก็จะเป็น2บวก1ก็จะเป็น3นะครับ เดินไป4ตัวเนาะ0 1 2 3นะครับ ตัวที่หานี่นะครับเนาะบวก3นะครับ3บวก3ก็จะเป็น6บวก1เป็น7 0 1 2 3 6 7ตัวนี้บวก3ตัวเดียวนี่บวก1ทั้งหมด นะครับบวก3เนาะ ได้ไป6ตัวนะครับเลข6ตัวนี่เนาะถ้าเฮาเอาไปวิ่นกันมันสิได้30คู่นะ วินกันได้30คู่นะในเลข6ตัวนี้นะครับก็จะเป็น0 1 2 3 6 7นะครับแล้วเลขออกไปที่603 603ก็ไปที่03 03มันจะได้30คู่นะครับเอา03เอาแบบนี้เลยเนาะ03นะครับ งวดต่อมา901256เลขออก26ก็ไปที่คู่2 นะครับ แบบนี้เนาะ 26 นะครับ งวดต่อมาก็ 81 นะครับ 81 ก็ไปที่คู่ 81 81 นะครับ งวดต่อมา 98 เนาะ 98 ก็ไปที่คู่ 98 98 นะครับ งวดต่อมา 16 นะครับ 16 คู่นี้ก็จะไปที่คู่ 16 1 งวดต่อมานะครับ 90 ก็จะไปที่คู่ 90 ครับ งวดต่อมานะครับ 93 93 ก็จะไปที่คู่ 93 งวดต่อมานะครับ 04 ก็จะไปที่คู่ 04 งวดต่อมา 03 ก็จะไปที่คู่ 03 นะครับ แล้วก็งวดต่อมา 36 ก็จะไปที่คู่ 36 นะครับ งวดต่อมานะครับ 41 ก็จะไปที่คู่ 41 นะครับ นี่เนาะ งวดต่อมานะครับ 67 ก็จะไปที่คู่ 67 นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะไปที่นะครับเนาะ 06 06 ก็ไปที่คู่ 06 นะครับ ต่อมา 62 ก็จะไปที่คู่ 62 นะครับ ต่อมานะครับ 65 เนาะ ก็จะไปที่คู่ 65 ครับ ต่อมานะครับ 62 ก็จะไปที่คู่ 62 ครับ ต่อมานะครับ 44 นะครับ มาคู่เบิ้ลนะครับ ก็มีมาตัวเดียวนะ 44 ถ้าเฮาไปจับนะครับ มันจะได้ 36 คู่นะครับ 36 คู่ เพราะว่ามีคู่เบิ้ลนำ 33 44 55 66 99 00 นะครับ งวดต่อมา 21 นะครับ บอกก็ได้โดนๆ มาเทื่อนึงเนาะ คู่เบิ้ลเนาะ ก็ไปที่คู่ 21 นะครับ 43 ก็ไปที่คู่ 43 นะครับ งวดต่อมาเนาะ ครับ ต่อมา 63 นะครับ 63 ก็จะไปที่คู่ 63 นะครับ 09 209 09 จะไปคู่ 09 นะครับ เอางวดต่อมานะครับ 79 เนาะ นะครับ 79 79 ก็จะไปที่คู่นะครับ 79 เนาะ 79 ก็จะไปที่คู่ 79 นะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะ งวดล่าสุดนี่นะครับ เลขออก 00 นะครับ 00 มันก็จะได้ออกมาเป็น 789034 789034 ก็จะมา 0 ตัวเดียวเนาะ มา 0 นะครับ คู่เบิ้ลนะ ต้องจับคู่เบิ้ลไปนำเนาะ 77 88 99 00 33 44ก็จะเป็น36คู่สำหรับในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับการประมวลผลของเฮานะครับเนาะเฮากันใส่ นะครับหลักแสนละ4ครั้งนะครับ การประมวลผลเนาะหลักแสนนะครับหลักแสน4ครั้งหลักแสนก็เลข5 5 4 20ได้0ได้0นะครับ ได้0นะครับ หลักร้อยบนนะครับร้อยบนเนาะร้อยบนก็คือเลข7 7นะ ร้อยบนเลข7นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่1 3ครั้ง10ครั้งที่1ก็คือเลข8 8 3 24ได้4ได้4ครับ ต่อไปหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งหลัก10ครั้งที่2คือเลข1 2ครั้งได้2ได้2นะครับ ต่อไปนะครับหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งคือเลข8 8 2เทียได้6ได้6หลักหน่วยครั้งที่3 2ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข4 2เทียเป็น8ได้8หลักร้อยครั้งที่4 2ครั้งคือเลข6 2เทียได้2ได้2เนาะ ครับในตำแหน่งนี้บวกกันเลย บวกกันไปเลยนะครับเนาะ0บวก7ได้7 7บวก4เป็น1 1บวก2ก็เป็น3 3บวก6ก็เป็น9ลมพัดลมพัดนะ9 9บวก8เป็น7 7บวก2เป็น9ได้9เนาะได้9นะครับ9เนาะ9ไปอีก1ก็เป็น0ไปอีก1เป็น1ไปอีก1เป็น2นะครับบวก2บวก3นะครับตัวนี้บวก3 2บวก3ก็จะเป็น5บวก1ก็จะเป็น6นะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเลขตัวนี้นะครับสังเกตงวดใดที่มันได้ตัวนี้เนาะนะครับ9026เนี่ย9026นี่ นะครับ ไอ้901256ในงวดนี้เนาะ นะครับ90 9012ก็ได้หลายงวดได้หลายงวดด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนาะนะครับ901256 901256 6ก็จะมานะครับ6จะมานี่งวดที่1เนี่ยนี่6นะครับ6มานะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ901256 6มาอีก นะครับ6มานะครับ แล้วก็งวดต่อมา901256 6มาอีกนะ มาอีกนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ901256 6ก็มาอีก901256 6จะมาทุกงวดครับ6จะมาทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ได้901256 6ก็มาอีก เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลข6มันดับในหลักหน่วยมันก็จะมาในหลักสิบ มันจะมาในหลักสิบ นะครับ ตัวนี้เนาะ901256นะครับ ในงวดนี้ในตัวนี้เนาะ901256เดี๋ยวเรามาเทียบนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบใส่นะครับ มาเทียบใส่กับตัวนี้เนาะ ในสูตรหลักของเฮานะครับ แต่ว่าในสูตรที่หนึ่งนะครับ ในสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้เนาะ ตัวนี้สูตรที่หนึ่ง คือตัวนี้สูตรที่หนึ่ง ถ้าเราตัวนี้มาเทียบนะครับ มันสิได้จักโต
เฮ็ดหยังนั่นอยู่ว่า
มันสิได้จักโตเนาะ 9 0 1 2 5 6 ตัวนี้เป็นหกตัวเนาะ
โอ้ อัดคลิปอยู่
นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับเนาะ มันจะมีเลขหกตัวนะครับ ก็คือมาครบ 2 ตัวบนกับ 901256 นะครับ ถ้า 901256 นะครับ เอามาเทียบกับสูตรนี้นะครับเนาะ เอามาเทียบกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้มีเลขอยู่แปดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้มีหกตัว ตัวนี้จะเกินไปสองตัวนะครับ ถ้าเฮามาเทียบนะครับ เลขมันก็จะชนกันไปที่ 9 นะครับ 9 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้เลขไปห้าตัวนะครับ 90126 นะครับ เอามาเทียบกับสูตรนี้นะครับ 90126 ถ้า 90126 นะครับ ถ้าเอามาแยกนะครับ ถ้าเอามาแยกนะครับ ถ้าเอามาแยก 10 หน่วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี 9 นะครับ มี 1 มี 2 นะครับ แล้วก็มี 6 นะครับ ตัวนี้จะมี 9 มี 1 มี 2 แล้วก็มี 6 นะครับ ตัวนี้นะครับ 9 1 2 6 จะอยู่หลัก 10 สำหรับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็จะมี 0 นะครับ 0 ตัวนี้ มี 1 ตัวนี้ แล้วก็มี 2 ตัวนี้นะครับ 4 ไม่มี 7 ไม่มี มี 6 นะครับ 6 เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะ ก็จะตัดตัวใดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ชนนะครับ มันชน 6 นะครับ แต่ว่าถ้าชน 6 นะครับ ถ้าจะตัดในชุดนี้นะครับ ในเลขดับตัวนี้ก็ดับดีนะครับเนาะ ดับดีนะครับ หรือจะดับไม่อยู่ในวันนี้ แต่ว่าถ้าตัวนี้นะครับ เลข 6 มันก็จะไปอยู่หลัก 10 ได้นะครับเนาะ หลัก 10 นะครับ หลัก 10 เพราะว่าในสถิติการเดินของตัวเลขในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้ามันได้ 901256 เนี่ย มันมักจะออก 62 ครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ 901256 ออก 26 นะครับ แล้วก็ 901256 ออก 06 เนี่ย 6 จะมา 901256 ออก 62 นะครับ แล้วก็ 901256 แล้วก็ออก 62 อีกนะครับ มีมางวดนี้ก็ 901256 อีกแล้วนะครับ ก็จะมี 6 นะครับ 6226 เนี่ยตัวนี้นะครับ มันชอบมาตัวนี้ก็ 6 มาทุกงวดเลยนะครับ ถามาตัวนี้นะครับ901256 6มาทุกงวดเลยนะครับ ในสังเกตตัวเลขเนาะนะครับ ในชุดนี้ นะครับถ้าเขาสิ mark สีนะครับเขาไล่สีไว้ก็ได้นะครับเนาะเพื่อให้มันชัดเจนนะครับเนาะเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็คือ90นะครับ901256มันจะมา6จะมา6ตัวนี้นะครับ ครับเนาะ จะมา6มา6นะครับ มา6ตัวนี้คือกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น901256เนาะมันจะมากไปที่ตัวนี้เนาะ นะครับ901256นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น901256แต่ว่าในตัวเลขถ้ามันได้ตัวนี้มันมักจะมา6มันจะมา6นะครับ จะมา6เนี่ยมันจะมา6ตัวนี้นะครับจะมา6ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมา6ตัวนี้ ครับ2ตัวบนเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็ได้นะครับ901256นะครับ มันก็จะนะครับ6นะครับเนาะ6มันก็จะมี6อยู่นะครับ6ก็ชนนะครับเนาะชน ตัวนี้ด้วยนะครับ6ตัวสำคัญเลย6นะครับ แต่ว่ามันจะไปเด่นในหลัก10นะครับ6ตัวนี้จะไปเด่นในหลัก10นะครับ ตัวที่มันเคยออกนะครับ มันจะมี60นะครับ แล้วก็62นี่ก็คือตัวเคยออกนะครับ ถ้าได้ตัวนี้จะออก60แล้วก็62 2ตัวนี้ ครับ ถ้ามันดับในหลักหน่วยนะครับ มันก็จะเหลือหลัก10ในเลข6นะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอสเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยเนาะนะครับมาคำๆนะครับเนาะคำแล้วเลิกแล้วนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยในคลิปต่อไปจังหวะกันต่อนะครับเนาะ ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ